สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Lake Ozark นะครับผม เป็นแบบแนวขับเรือซึ่งวันนี้จะมาสอนเล่นนะผมว่าเล่นยังไงให้ได้ตังค์ประมาณนี้ ก็ไปเริ่มกันเลย เฮ้เฮ้เฮ้ตอนนี้ผมมีเสื้อขายแล้วนะราคาเพียง5 Robux เท่านั้นเอง ใครสนใจ ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม ส่วนลักษณะเสื้อจะเป็นอย่างนี้ และกางเกงจะเป็นแบบนี้ ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้องซื้อเรือก่อน วิธีซื้อเรือ เอ้ยไม่ต้องซื้อมัน ถ้าเราเข้ามามันจะมีแบบเรือให้นะ อันนี้ก็จะเรือเราใช่ไหม แล้ววิธี แล้วพอเรามีตังค์ส่วนหนึ่งแล้วเราก็มาดูเรือตรงนี้ ว่ามีเรืออะไรบ้าง เรือราคาแพงขึ้นน่าจะ ถ้ายิ่งเรือราคาแพงขึ้นก็น่าจะได้ของ ก็น่าจะได้ตังค์เพิ่มมากขึ้นนะเดี๋ยวผม อย่างเช่นแบบเรือพวกเนี้ยแพงๆเงี้ยก็จะได้ตังค์เยอะแบบ โดยเฉพาะเรือเนี้ยมันจะเป็นเรือเร็วๆกัน เรือแข่งเรือซิ่ง โอเค อยากรู้ว่าผมแนะนำแบบเรืออะไรก็ไม่รู้อะแล้วแต่คนนะ บางคนก็เขามาขับเรือเล่น บางคนก็เข้ามาจริงจังหาตังค์ แต่ผมขับเล่น พอเราซื้อเรือแล้วนะหรือใช้เรือนี้ใช่ไหมผมจะใช้เรือนี้ มันแรงดีเอา แล้วก็ไอ้เจ็ตสกีอันนี้ต้องเสีย Robux นะครับ ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ลืมละ ปึ๊บ แล้วก็นั่งเลย วิธีหาตังค์กด E start เรือนะครับ แล้วก็ขับไปเลย ขับไป เดี๋ยวมันจะมีตังค์ขึ้นอย่างยิ่ง ถ้าเราขับเดี๋ยวมันก็มีตังค์ขึ้นเองนะผม ยิ่งเรือแรงๆแพงๆตังค์ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ แค่นี้เลย แล้วก็แบบขับฟาร์มรอบเมืองไปเลย รอบไหมอะ ขับไปเลย เรือซิ่ง มันจะมีแบบว่าหลากหลายมากเลยว่าเราจะเกิดตรงไหน มันมีที่เกิดประมาณ 4-5 ที่นี่แหละ แล้วก็ขับเรือ ก็ไม่มีอะไรก็ขับเรือเฉยๆ แต่มันสมจริงมากเลย พอเราซื้อเรือแล้วเนี่ย เราอยากเล่นน่ะ อยากมีบ้านอะไรเงี้ย ก็มาซื้อได้ แต่ว่าบ้านมันแพงนะ ไม่ซื้อ เปลืองตังค์ไว้ก่อน เก็บตังค์ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวผมจะมาพามาดูวิธีซื้อเรือนะ นี่ <laughs> โอ้ อ๋อ เขาเล่นสมจริงนะ เราเล่นขับรถขับเรือซิ่ง แป๊บนะ ถ้าเราเสกเรือใหม่กด delete ก่อนนะ delete เรือ เอาถ้าเรือลำใหม่เราซื้อมาไม่พอใจก็กดขายไปเลยก็ได้นะ ไม่ยาก ไหนดูสิ เรือลำ500,000มีอะไรให้ซื้อบ้าง เป็นงี้เหรอ เดี๋ยวลองซื้อดู ไม่ได้ทุกคนขายได้ ปึ๊บ โอเค พอเราซื้อเรือแบบนี้เสร็จ ก็เสกเลยนะทุกคน นี่ โอ้โห อยู่ไกลนะ แสดงว่าเรือ ต้องว่ายน้ำไปอีกแล้ว ว่ายน้ำ โอเค ฮึบ กระโดดขึ้นมาเลย เสียงอย่างดัง เราเร่งเสียงให้ดู เสียงเรือดังมากเลยนะ โอ้โห ได้ตังค์เยอะมากเลยตั้ง700แต่เรือ แต่ไม่รู้ซิ่งมา แต่ว่ามันดังอะ เสียงเรือมันดังอะ ระวังเรือขึ้นบกด้วยนะ นั่น นั่น เกือบ เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห หืม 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 ต้องดันลงอะ ดันลงเลย ถ้าเรือขึ้นบกไม่รีเซ็ตก็ต้องดันเรือลงนะ ขอดับเครื่องก่อน โอเค เสียงอย่างดัง ก่อนได้ไหม ไรประโยชน์เกิน หรือไม่เราก็สามารถช่วยเพื่อนได้นะทุกคน แบบว่าเรือเพื่อนเราติดลมเนี่ย เราก็ต้องไปหาแบบซื้อเรือที่ว่ามันลากได้ เดี๋ยวผมไปให้ดู มันจะมีหลายลำนะคนเรือที่แบบว่ามันสามารถลากได้อะ ถ้าเราไม่อยากรีเซ็ตไง อยาก roleplay อะ ว่างไง ไม่รีเซ็ตสักทีเสียเวลาคนอื่นเขามาลากอีก เงี้ยว อุ้ย เราจะต้องเสกเรือที่แบบว่า เรือลำนี้